ดูหมอกตอนเช้ากัน โอเค
ไม่เคยไปเลย
นะคะ อ่าเดี๋ยวคุณครูฉายสไลด์ให้
ตามภาษาบอก
ที่โอเค อ่า มาแล้ว สไลด์ไปแล้ว
ร้านใหม่มา
ขอโทษขอโทษลืมลืมเอาใหม่เอาใหม่
หน้าคู่
<laughs> ตกกำลังกำลังงงกับ teacher อยู่ลืมฉายสไลด์ขอโทษขอโทษ เอาใหม่เอาใหม่ อ่า มาแล้ว
โอ
โอเค
้
ไปแล้ว สไลด์ไปแล้ว
น่าไปน่าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยากไปมาก
อยากไปมาก ไปกันเลย วันนี้จะพาไปเที่ยว ทับเบิกนะ
ถ้าเปิดเพชรบูรณ์ไม่เคย
ไม่ไปไหม
ไม่เคยไปไหนเลย
เคยไปไหน
<laughs> ไปเที่ยวในในนี่ไปก่อน่
แต่แต พื้นฐาน
อืม
แต่เรื่องพื้นฐาน
ฟังลูก
เออ
จะพูดว่าอะไร
อ่า เราไปเที่ยวภูทับเบิกกันจังหวัดเพชรบูรณ์ อ่า เราจะไปเที่ยวภูทับเบิกกันวันนี้นะลูกนะคะ วันนี้เราจะขึ้นหน่วยที่สองแล้วนะลูก หน่วยที่สามเราจบไปแล้วนะคะ สาระเศรษฐศาสตร์ วันนี้คุณครูจะขึ้นหน่วยที่สองนะคะ สาระหน้าที่พลเมืองนะคะ วันนี้เราจะเรียนนะคะ บทที่หนึ่งของสาระหน้าที่พลเมืองเรื่องความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัวนะคะ อ่า เรื่องย่อยวันนี้ก็คือเรื่องโครงสร้างของครอบครัวและ
ครูวันนี้มีการบ้านไหมครับ
เออไม่ถาม
ถามกันบ้านแล้วเหรอลูก ใจเย็นใจเย็นนะเออเราเรียนโครงสร้างของครอบครัวและบทบาทหน้าที่กันก่อนใจเย็นเย็นอ่าโอเค
ถามลูก หนูตั้ง ตั้งใจเรียนก่อน
เราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันนะคะเขาบอกว่าเด็กๆเรียนแล้วนะคะ เด็กๆจะต้องอธิบายโครงสร้างของครอบครัว และบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวของตนเองให้ได้นะคะ อันนี้คือเป็นรูปครอบครัวนะลูกนะคะ โอเค ไปต่อนะคะอ้าวเด็กๆเห็นภาพอะไรลูก สไลด์มันไปช้าเนาะอ่ะภาพอะไรลูก
อืมตัวอะไรอ่ะ
ภาพอะไรลูก
ตัวอะไรลูก
ตัวอะไรคะ
ตัวอะไรนะ
เสือ
อ่ะบอกครูสิลูก
เออ เสือ เสือภาษาอังกฤษว่าไงนะ ชาย ชายอะไร ชายอะไร
ไทยไทยอะไรไทย
ใช่เกิด
ไทเกอร์
ชายอะไรลูก โอเค เก่งมากนะคะ เสือภาษาอังกฤษเราอ่านว่า tiger นะคะอ่ะมีเสือเนาะอ่ะเด็กๆดูนะว่ามีเสือมีกี่ตัวนะคะ เด็กๆนับเอาไว้เลยนะ เดี๋ยวคุณครูจะมีคำถามอ่ะโอเค ไปดูต่อไป
ปักปัก
ภาพต่อไปภาพอะไรลูกภาพอะไร
เป็ด
อ่า เป็ดกาบกาบเป็ด
ไก่
เป็ดภาษาอังกฤษว่าไงนะ เป็ดภาษาอังกฤษว่าไงนะ D U C K
ดัก
duck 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 แปลว่าเป็ดอ่า
ดัก
โอเค อ่า เด็กๆ เมื่อกี้เห็นเราเห็นสัตว์แล้วนะ อ่าคำถาม
แม่คะบ้านหนูก็เลี้ยงเป็ด
จากภาพที่คุณให้ดูเมื่อสักครู่นี้ เด็กๆ ว่ามีสัตว์กี่ชนิดนะ มีกี่ชนิดลูก
มีกี่ชนิดแล้วลูก
มีสองชนิด
ถูกต้องอ้าวแล้วมาดูสองชนิด มีอะไรกับอะไรนะ มีอะไร มีสัตว์อะไรกับอะไร
มีอะไรด้วยฟังฟังที่ครูสั่ง
มีอะไรกับอะไรคะ
มีสองมีอะไรมั่งเมื่อกี้
มีอะไรลูก
เนี่ย
เออมีเสือ
เป็ดกับเสือ
เอออันนั้นมันจำนวนตัว
อ่า มีเสือกี่ตัว เด็กๆนับสิลูก มีเสือกี่ตัว มีกี่ตัว
สี่ครับ
อ่า มีเสือสี่ตัวนะคะเออ
สี่ ตั ว
เห็นไหมคะ เสือสี่ตัวเนี่ย เด็กๆลองทายสิลูกนะคะ มันมีเสือเนี่ยตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่อยู่สองตัว แล้วก็ตัวเล็ก เสือสองตัวเนี่ยตัวใหญ่เนี่ย น่าจะเป็นอะไรของครอบครัวลูก เป็นอะไรลูก
พ่อกับแม่
เออ เป็นพ่อกับแม่ และไอ้สองตัวเล็กๆเนี่ยน่าจะเป็นอะไรลูก
ครอบครัว ลูกกับพี่
เออ เป็นลูกนะคะ
ลูกกับพี่
เป็นลูกของเสือทั้งสองตัวนี้อ้าว
เป็นลูก
มีสัตว์อะไรอีก
มีลูก
มีสัตว์อะไรอีก
อะไรอีกมีอะไร
กระตัก
เอ้ย
ฮะ
มีเป็ด
อ่าเป็ด
เป็ดอ้าวมีเป็ดอ่า
เป็ดสี่
มีเป็ด
ตัว
อ่า ตัวใหญ่นี่น่าจะเป็นอะไร ตัวใหญ่เนี่ย เป็ดตัวใหญ่น่าจะเป็นอะไร
ตัวใหญ่เป็นอะไรลูก
แม่ แม่
เป็นแม่ เก่งมาก
เป็ด
อ้าว ไอ้ตัวเล็กๆเนี่ยเนี่ยเป็นอะไรลูก
ลูกเป็ด
อ่า มีกี่ตัว
ลูกเป็ดสามตัว
เก่งมากนะคะ
เป็ดพอเอาไป
อ่า มีสัตว์สองชนิดแต่ละชนิดก็มีกี่ตัว เด็กๆบอกคุณครูแล้ว มีเสือเนี่ยสี่ตัว มีเป็ดสี่ตัวนะคะ อ่า ลักษณะการอยู่ร่วมกันของสัตว์เนี่ย เด็กๆว่ามันก็คือเป็นอยู่กันเป็นอะไรลูก เป็นครอบ
ฝูง
ถูกต้อง เก่งมากนะคะคำว่าครอบครัวก็ภาษาอังกฤษอ่านว่า family family คือครอบครัวอันประกอบไปด้วย คุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็ลูกอาจจะมีพี่ชาย น้องชาย น้องสาวแล้วแต่ละครอบครัวเนาะโอเค
น้องชาย
อ่า เก่งมากลูก อ่า ต่อไป อ่า เรามาดูความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัวก็คือโครงสร้างเห็นไหมคะ ครอบครัวเนี่ยก็แบ่งเป็นครอบครัวขนาดเล็กนะคะ ครอบครัวขนาดเล็กก็คือประกอบไปด้วย เด็กๆดูแผนภูมิดูด้วยนะลูก ดูแผนผังนี่นะ คุณพ่อ คุณแม่ แล้วก็ลูก นี่คือครอบครัวขนาดเล็กนะคะ มีแค่นี้ มีสมาชิกในครอบครัวเท่านี้ ส่วนขวามือเป็นครอบครัวขนาดใหญ่นะคะ ก็ประกอบไปด้วยคุณปู่คุณย่านะคะ ปู่กับย่า ปู่กับย่าก็คือเป็นฝั่งคุณพ่อคุณแม่ของพ่อ เห็นไหมคะ เด็กๆดูแผนผังเนาะ
พ่อกับพ่อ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 
ใช่ นะคะ ต่อไปฝั่งตากับยาย เป็นพ่อกับแม่ของใครลูก
แม่แม่
ของใคร
ของแม่
ของแม่เราแล้วก็ตัวเรานะคะ อันนี้คือครอบครัวขนาดใหญ่ที่มีสมาชิกในครอบครัวเนี่ย นอกจากพ่อกับแม่เราก็เป็นปู่ย่าตายายที่มาบางทีเนี่ยบางครอบครัวต้องมาอาศัยอยู่รวมกันนะคะ อันนี้ก็คือครอบครัวขนาดใหญ่ที่มีสมาชิกเนี่ยนะคะอ่าเป็นจำนวนมากกว่าสองคนหรือสามคนขึ้นไปเนาะนะคะ อันนี้คือโครงสร้างเนาะเด็กๆดูดีๆนะเดี๋ยวคุณครูจะมีการบ้านให้เด็กๆทำเนาะอ่าต่อไปนี่มาครอบครัวเดียว ครอบครัวเดียวก็คือขนาดเล็กเมื่อเหมือนที่ครูอธิบายในแผนผังเมื่อกี้นะคะ ประกอบไปด้วยพ่อแม่ บางคนแต่งงานแล้วผู้หญิงสองคนผู้หญิงกับผู้ชายแต่งงานกันมีพ่อมีพ่อกับแม่อาจจะไม่มีลูกก็ได้ หรือแต่งงานแล้วอาจจะมีลูกนะคะ หรือบางครอบครัวเนี่ยอาจจะแต่งงานแล้ว อาจจะแบบว่าคือแม่อาจจะเสียชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะมีแค่พ่อกับลูกนะคะ หรือแม่มีแม่กับลูกก็แล้วแต่นะ อันนี้คือครอบครัวขนาดเดี่ยวหรือครอบครัวขนาดเล็กนะคะ ครอบครัวขนาดใหญ่ขนาดขยายก็คือ
อย่าเอามือเข้าปาก
มีสมาชิกเยอะนะอย่างที่คุณครูให้ดูแผนโครงสร้างเมื่อกี้เนาะโอเค ต่อไปต่อไป เนี่ยมาสมาชิกในในครอบครัวของเรียนมีกี่คน ตอบได้ไหมลูก ถ้าครูถามคำถามนี้ ตอบได้ไหม
ได้ไหมลูก
มีแม่
ต้อง
มี
พ่อมีแม่
ตอบได้ได้ไหมคะ
พ่อมีแม่
ตอบได้ไหมลูก
มี
อ่าใช่เด็กๆต้อง
ได้บอกครู
มี
ตอบได้นะลูกว่าในครอบครัวของเราเนี่ยมีสมาชิกกี่คนมีใครบ้าง และต้องบอกให้ได้ด้วยถ้าคุณครูถามว่าเป็นครอบครัวขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่นะ เด็กๆต้องตอบให้ได้นะเพราะเราเรียนแล้วเนาะ
หนูก็ตอบว่า
ขนาดใหญ่
เออ
ใช่เพราะหนู
ใช่แอสลี่บอกว่าขนาดใหญ่แสดงว่าในครอบครัวของแอสลี่เนี่ยน่าจะมีสมาชิกเยอะนะคะ ก็เป็นครอบครัวขยายหรือครอบครัวขนาดใหญ่เนาะอ่ะต่อไปต่อไปลูก คำถามชวนคิด แต่ละครอบครัวก็มีความแตกต่างกัน เด็กๆว่ามีความแตกต่างกันไหมลูกเกี่ยวกับโครงสร้าง
ควร
สมาชิกในครอบครัวเด็กๆว่ามีความแตกต่างกันไหมคะ
มีไหมลูก
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ไม่มี
มี
ไม่มีเหรอ
เอาอะไร
มี
มี
เด็กๆว่าสมาชิกในครอบครัวเนี่ยแต่ละครอบครัวเนี่ยเหมือนหรือต่างกันลูกบอกคุณครูสิ
ต่างกันต่างกัน
อ่าบางครอบครัวก็เหมือนกัน บางครอบครัวก็ต่างกันนะคะ แตกต่างกันในเรื่องของจำนวนของสมาชิกใน
ครอบครั
ครอบครัว
ว
โอเค เก่งมากนะคะอ่ะเรามาดูกิจกรรมหนูทำได้ ให้เด็กๆตอบว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะ อ่าพร้อมยังพร้อมแล้วส่งหัวใจมา ส่งสติกเกอร์มา
เอาส่งหัวใจลูกส่งหัวใจให้ครูก่อน
โอเค เด็กๆจะได้มีกิจกรรมร่วมกับคุณครูด้วยเนาะจะได้ไม่ง่วงนอนเนาะฝนตกด้วยตอนเนี้ย
มันเคย
นะคะแป๊บนึง
พอแล้วลูกพอแล้ว
เรายังฝนตก
โอเค ไปกันเลย ไปกันเลย ไปกันเลย
ฟัง ครูจะให้คำถามลูก
อ่ะ เด็กๆว่าดูเด็กๆดูภาพ เด็กๆดูภาพลูก ภาพนี้ นะคะ เขาถามครูถามว่า เป็นครอบครัวเดี่ยวหรือครอบครัวขยายเดี่ยวไหม
ครอบครัว
ใช่หรือไม่ใช่
ขยาย
ฮะ
ครอบครัวขยาย
ใช่หรือไม่ใช่
ครอบครัวเดี่ยว
ครอบครัวเดียวครอบครัวเดียว
ครัวเดียวเก่งมากถูกต้องนะคะ
อ่า มีพ่อมีแม่
มีพี่ด้วย
เอาเป็นว่า
อ่านั่นแหละ
ใครตอบถูกใครตอบถูกส่งหัวใจมาเลยนะคะโอเคใครตอบถูกส่งหัวใจมาเลยเวลาคุณครูเฉลยโอเคเก่งมาก
ไม่มีคนอื่นกลัว
ต่อไปภาพนี้เป็นครอบครัวเดียวหรือครอบครัวขยายใช่ไหมลูก
ครอบครัวขยาย
ถูกต้องนะคะ
ครอบครัวขยา ย คนเยอะมาก
อ่า
อ่า
ใช่หรือไม่ใช่ อันนี้เป็นครอบครัวขยาย
ใช่
คือไม่ใช่
ไม่ใช่ลูกอันนี้เป็นครอบครัวขยะ
ใช่นะคะอันนี้เขาถามเขาเป็นคำถามหลอกเด็กๆเนาะ
หนูต้องถามด้วยลูกเหมือนป่ะอันนี้ครูเขาถามว่าครอบครัวเดี่ยวไหมอันนี้ไม่ใช่
อ่าใช่ขอบคุณผู้ปกครองนะคะโอเคต่อไปลูกต่อไป ต่อไปค่ะ อ่าอันนี้เป็นครอบครัวขยายไหมเด็กๆว่าใช่ไหม
ใช่ไหมลูก
ไม่ใช่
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 นะคะถูกต้องอันนี้เป็นครอบครัวเดี่ยวนะคะที่มีพ่อคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกแค่นี้เองนะคะอ่ะต่อไปเรามาดูบทบาทเรารู้โครงสร้างไปแล้วเรามาดูบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวกันว่าแต่ละคนเนี่ยมีบทบาททำอะไรนะคะและมีหน้าที่ทำอะไรบ้างอ่ะเรามาดูกันก่อนฟังนะตั้งใจฟังนิดนึงนะ
เมื่อกี้คุณติ๊กแล้ว ปู่ย่าตายาย พ่อกับแม่ลูกก็
คุณปู่คุณย่า ตาคุณยายหน้าที่ก็คือทำอะไรลูก
น้อง
คอยให้คำแนะนำแก่ลูกหลาน นะคะ ต่อไป นะคะพ่อแม่มีหน้าที่ทำอะไรลูกเลี้ยงลูกคอยสั่งสอนให้ลูกเป็นคนดีนะคะแล้วก็มีหน้าที่ทำงานหาเงินมาเลี้ยงเด็กๆด้วยนะคะ
อ่าเดี๋ยวฟังหน้าที่หนูแล้ว
มีเยอะแยะหลายมากมายหลายหน้าที่นะลูกแต่อันนี้คุณครูแค่ยกตัวอย่างเนาะลูกก็มีบทบาทเชื่อฟังพ่อแม่
อ่าฟังหน้าที่ลูก
และตั้งใจเรียนหนังสือ นะคะส่วนหลานอาจจะมีหลานเพราะครอบครัวเนี่ยพี่ชายพี่สาวเราแต่งงานเนี่ยมีลูกนะคะก็จะมีหลานหลานเนี่ยก็คือมีบทบาทหน้าที่ให้ความเคารพนะคะก็คือตัวเรานี่แหละ
อ่า
ต่อคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายหรือโต๊ะแชร์เรานะคะอ่ะเด็กๆรู้จักโครงสร้างและบทบาทหน้าที่ไปแล้วเนาะอ่ะโอเคเรามาถึงทำแบบหัดกันเลยเด็กๆเอาหนังสือสังคมขึ้นมา เปิดหน้ายี่สิบสองเรามาทำแบบฝึกหัดกันเลย
สังคมอันนี้เหรอ
เปิดยังคะ
ครูสังคมแบบฝึกหัดไหมครับ
รีบไปไหน
ใช่ครับหน้ายี่สิบสองครับ
แล้วแต่มาที่ไหน ลองลองลอง
อ่าเด็กๆเปิดหน้ายี่สิบสองเลยจ้าถ้าเปิดแล้วส่งสติกเกอร์หน้ายิ้มมา
เออส่งไปลูก
เปิดแล้วครับ
อ่าหนูก็ส่งสิลูกหน้ายิ้มหน้ายิ้ม
โอเค มา เมื่อเมื่อต้นชั่วโมงเนี่ยคุณครูอธิบายเกี่ยวกับโครงสร้างแล้วก็บทบาทหน้าที่ของครอบครัวแล้วใช่ไหมลูกโอเค จ้ะเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะเขาบอกว่ากิจกรรมเรียนรู้ปูพื้นฐานเกี่ยวกับ
พ่อแม่ลูกลูกลูก
ใช่ อ่าของอันนี้เป็นครอบครัวของก๊อตจิอ่าก๊อตจิเนี่ยก็ประกอบไปด้วยนะคะเด็กๆดูนะดูในหนังสือของเด็กๆก็ได้ลูก
ครอบครัวเดี่ยว
จ้านะคะมีนะคะมีพ่อพ่อเนี่ยพ่อของก๊อตจิเนี่ยชื่อกันนะคะมีแม่แม่ชื่อเกวลินอ่า แล้วก็มีลูกเนี่ยเด็กๆเนี่ยเดี๋ยวน้อยๆเนี่ยที่คุณพ่ออุ้มเนี่ยชื่อว่าโนบิ อ่าแล้วก็มีลูกอีกชื่อกุ๊กกิ๊กเป็นผู้หญิง นะคะมีน้องชายอีกคนหนึ่งชื่อก๊อตจิอ่าก๊อตจิเนี่ยแสดงว่าครอบครัวเนี่ยมีลูกกี่คนลูก
คงสิงบอกกุ๊กกิ๊ก
มีลูกกี่คน
สามค น
อ่ารวมแล้วสมาชิกครอบครัวของก๊อตจิเนี่ยมีทั้งหมดกี่คนลูกในครอบครัวของก๊อตจิมีกี่คนลูก
ทั้งหมดมีกี่คนลูกรวมกันเนี่ยทั้งหมดมีกี่คนห้าคนอืม
รวมกันเลย ถูกต้องเก่งมาก
ห้าค น
โอเคเก่งมากลูกอ่ะเรามาดูข้อที่หนึ่งกัน
ครอบครัวเหมือน
อ่ะของที่หนึ่งนี่นี่นี่
เขาถามว่าเรามาทายที่ลูกนะคะจากคำคำทายตรงนี้น่าจะเป็นใครเด็กๆทายนะหนึ่งเธอเป็นเด็กผู้หญิงเธอมีหน้าที่เรียนหนังสือและช่วยแม่ดูแลน้องเธอเป็นลูกสาวคนเดียวของครอบครัวเธอคนนี้คือใครเด็กๆทายที่ลูกคือใคร
นี่คือใคร
กุ๊กกิ๊ก กุ๊กกิ๊ก
ฮะกุ๊กกิ๊กโอ้โหเก่งมากอ่ะเด็กๆเติมคำว่ากุ๊กกิ๊กลงไป
กุ๊กกิ๊ก กุ๊กกิ๊ก
อ่าเติมปุ๊บกิ๊กลงไปลูก
อ่าเด็กๆเขียนเติมคำว่ากุ๊กกิ๊กลงไปในข้อหนึ่งเลยลูก
ก
กุ๊กกิ๊ก อ่า
อ
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอ่าเติมเลย
แฮะไม่ใช่
เด็กๆเติม เลยนะคะ อ่าเสร็จยังคะลูกเสร็จยัง
เป็นไม้เล็กไม่เสร็จยังไม่เสร็จครับ
ดูดูดิลูก กิ๊กยังไม่เลย
ยังไม่เสร็จอ่ะโอเครอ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 นะจ๊ะ
เลยกออีก กอไก่สองตัว
โอเคคุณครูรอค่ะลูก
เออสาม
คนอื่นๆนะคุยได้นะลูกพูดได้นะ เปิดไมค์นะคะ คุยกับคุณครูได้นะลูก มีอัสลีคนเดียวเลยคุยกับคุณครูเนี่ยเบาเซียอัสลีคนอื่นไม่ค่อยคุยเลยนะ
กอไก่
คุยได้นะลูก
เอ
อ่า
นวันคุย ก็ได้
โอ้
อ้าวนวันไม่อยู่
เก่งมากอ้าวต่อไปข้อสอง
นวันออกไปแล้ว
อ่าฟังข้อสองลูก
แล้วค่ะ
ค่ะเขาเป็นผู้ชายเขาเป็นผู้นำครอบครัว
ผู้ชาย
และคอยดูแลลูกๆเขาเป็นพ่อของก๊อตจิ
พ่อ
กิ๊กและโนบิเขาคือใคร
พ่อของ ก็
เขาคือใคร
พ่อของก็จี
เออพ่อของก๊อตจิชื่ออะไรคะลูกชื่ออะไร
เขาชื่ออะไร
กัน
พ่อ ถูกต้องอ่า
กัน กัน
กัน
กัน
กันเป็น
กันกันลูก
ก๊อตจิอ่าเด็กๆเขียนคำว่ากัน
กันกัน
เขียนลูกกอไก่เป็นอากาศยอหญิงจอจานนอนหนูกรัน
ชื่อกันลูกไม่ใช่ซันลูกกัน อ่า ถูกต้องเก่งมาก
กอไก่ไม่หันอากาศยอหญิง
ค่ะ ผู้ปกครองก็เลยต้องเหนื่อยกับคุณครูไปด้วยเนาะ <laughs>
หญิงจอจาน
ที่คันจมูกเราเป็นว่าคันจมูก
นอหนู การัน
อ่าครูคันจมูก <laughs> แบตเตอรี่
เอาทิชชู่มาเช็ด
อ่า เสร็จแล้วเนาะเสร็จยังลูกข้อสองเสร็จยังคะ
เสร็จแล้วคร
เสร็จไหมอ่ะเสร็จแล้วส่งหัวัใจให้
บ
โอเค
ครูด้วย
ไปข้อสามกันต่อ
โรงเรียน
เลย
เรียนอายุ
อ่า
โอเคเอามา
โอเคภูดิตโอเค
แล้วค่ะ
ค่ะค่ะรอค่ะลูกรอค่ะ
ต่อไปก็ลูกคนนี้
เดี๋ยวสิลูกครูฟังโจทย์อยู่
ค่ะ รอค่ะรอค่ะลูก นะคะคุณครูยังไม่ได้เปลี่ยนหน้าไหนนะลูก
ลูกชายคน
เหมือนเดิมนะลูกใครเรียนกับจอโทรศัพท์นะหนูเอานิ้วจิ้มไปนะแล้วก็ขยายให้มันใหญ่ขึ้นนะลูกหนูจะได้เห็น
พ่อ
หน้าจอใหญ่ๆเนาะตัวหนังสือชัด
เขาช่วยคนนี้ผู้ชาย
ๆอ่ะข้อที่สาม
ก๊อตจิ
จ้ะข้อที่สาม เขาเป็นลูกชายคนโต ของพ่อกันและแม่เกวลินเขาช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านและดูแลน้องๆเขาคือใคร เขาคือใคร
ก๊อตจิ
ต้องนะคะเขาคนนี้ก็คือก๊อตจิอ่า
ก๊อตจิ
เก่งมากนะคะ
จอย
เออ
โอเค
นะคะ
จออี
เราก็
แสดงว่านักเรียนเนี่ยรู้พอจะรู้จักแล้วนะบทบาทหน้าที่นะคะของสมาชิกในครอบครัวแล้วเนาะเออไม่ใช่บทบาทสินะคะ
ทำออน
อ่าอยู่เขาเรียกอะไรอ่ะ ตำแหน่งเนาะตำแหน่งนะคะของสมาชิกในครอบครัวว่าเราเนี่ยอยู่ในสถานภาพตำแหน่งอะไรนะคะในครอบครัวนะคะ ทีจริงวันนี้เราจะเรียนบทบาทหน้าที่ด้วยไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้ชั่วโมงหน้า
เสร็จแล้วค่ะ
เก่งมากค่ะอ้าวฟาวเซียอ้าวเก่งมากส่งหัวใจมาส่งหัวใจมารัวๆเลย โอเคเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เอาไว้ก่อนอะไรอ่ะ
นะคะ โอเควันนี้เอาเท่านี้พอนะคะเพราะว่ามันเหลือห้านาทีก็จริงแต่ว่ามันไม่ทันแล้ว จริงวันนี้จะสองหน้าพอดีเมื่อเช้าไปเสียเวลากับ teacher สักนิดนึง <laughs> ไม่เป็นไรลูกเอาไว้ชั่วโมงหน้าก็ได้โอเคนะคะวันนี้เด็กๆเก่งมากนะคะเดี๋ยวคุณครูกลับไปที่หน้าจอของเด็กๆก่อนนะ
หมดเวลาพอดี
ใช่
แล้วก็เป็นของ
เลย เลยไปเที่ยวภูทับเบิกแค่แป๊บเดียวเอง อ่ะกลับมาที่หน้าจอของเด็กๆแล้ว
เก็บใบงานไอ้เก็บเก็บในสมุด
นะคะ เมื่อเช้าไปเสียเวลากับ teacher